สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว เพราะว่าห่างหายไปนานเนาะ ก็ วันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังอีกแล้วค่ะ ถ้าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ก็ถ้าใคร เป็นศาสตร์หลวงปู่ดู่อาจจะพอเข้าใจบ้างเนาะคะว่า สิ่งที่เราทำตามคำหลวงตาม้าที่สอนให้เราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาบุญเนี่ย คือเป็นขั้นเบสิกขั้นพื้นฐานของ ศาสนาพุทธเนาะให้สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาบุญอยู่แล้ว บูชาพระรัตนตรัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ายังไง ตามแนวทางพระพุทธศาสนาเนาะแต่ว่าที่เราสวดเป็นประจำก็คือคาถาจักรพรรดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ขอออกตัวทุกคลิปเลยนะคะว่าไม่ใช่เป็นผู้ที่ ประสบความสำเร็จหรือว่าประสบความสำเร็จเป็นขนาดปรมาจารย์เป็นผู้ที่ลึกซึ้งในพระพุทธศาสนา ในทุกแง่มุมต่างๆนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนมาขนาดนั้นแต่ว่านี่เราขอพูดถึงใน ฐานะคนที่ ปฏิบัติตามศาสตร์หลวงปู่ท่านแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างกับตัวเองนะคะ แล้วก็ มาพูดเพื่อให้เป็นกำลังใจสำหรับคนที่ สวดมนต์เริ่มจะมาสวดมนต์ในตามแนวทาง ของท่านก็คือคาถาจักรพรรดิแล้วก็คนที่ปฏิบัติอยู่ให้มีกำลังใจในการปฏิบัติเนาะ ค่ะก็วันนี้จะมาขอพูด ถึงเรื่องก่อนที่จะมาเริ่มสวดมนต์นะคะว่า เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็คือดิฉันจะเริ่มสวดมนต์ประมาณ เมษา หรือพฤษภาปีที่แล้วนี่ค่ะ2562เอ้ยไม่ใช่61ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ เริ่มสวดจากการที่น้องสาวมาเล่าให้ฟัง ว่าน้องสาวไปเจอ ศาสตร์นี้มาหลวงปู่ดูแล้วก็ไป เจอหลวงตาม้าเป็นศิษย์หลวงปู่ดูอะไรเงี้ย น้องสาวก็มาเล่าให้ฟังคือเขา เล่านานนะคะเล่าเป็นปีเลยแหละ เราก็ไม่ได้เชื่อเราก็แค่ อนุโมทนาบุญกับน้องเขาที่เขาแบบ สวดมนต์จริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็เหมือนที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะเล่าหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปีอะค่ะ แล้วทีนี้ เราก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วทีนี้มันจะมีเหตุการณ์มาเป็น step step นะคะก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรแบบจริงจัง ก่อนหน้านั้นก็เป็นคนมี sense อยู่แล้วที่เคยเล่าไปนะคะ เป็นคนมี sense เกี่ยวกับว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหตุการณ์ที่ไม่ดีไม่ดีมันจะเกิดขึ้นเราก็จะมี sense บอกมี รู้มาก่อนที่มันจะเกิดเงี้ย และมีอยู่ที่ดิฉันสงสัยอยู่ก่อนที่จะเริ่มสวดก็คือดิฉันมาอยู่เมืองนอกแล้วทีนี้ฝันว่าตัวเองน่ะ ไปในโรงงานแห่งหนึ่ง เดินเข้าไปอะค่ะเดินเข้าไปแล้วก็ ไปเหมือนไปอยู่ห้องโถงเขาอะค่ะแล้วก็ เหมือนห้องโถงตรงที่เรายืนอยู่มันก็จะเป็นเหมือน แบบยาวๆขึ้นไปแล้วก็แบบ ทะลุขึ้นไปบนอากาศเลยอะค่ะแล้วทีนี้ ก็รู้นะคะว่าเป็นโรงงานร้างแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเข้าไปทำไมแล้วทีนี้ แล้วก็มีพวกคนนะคะพวกคนงานของโรงงานนะ เดินออกมาเต็มเลยค่ะแล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขามาทำอะไรกันเขาก็มายืนล้อมเราแล้วก็อยู่ตรงกลางพอดีเลย แล้ว ตัวดิฉันนะคะถามเขาบอกเขาว่าจะส่งไปเกิดนะ และทีนี้ ก็เลยบอกเขาว่า ให้พูดคำว่าสาธุดังๆนะและทีนี้ดิฉันพูดจบเขาก็พูดคำว่าสาธุสาธุสาธุ3 ครั้ง จิตตัวเองนะแวบเลยว่า เออเนาะเขาก็รู้จักคำว่าต้องสาธุ3 ครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าผีฝรั่งนะคะ เราจะไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงว่าต้องทำต้อง กล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้งนึกว่าเขาจะพูดแค่ตามเราอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ศาสนาเราเนาะ เราก็คิดว่าเขาไม่น่าจะรู้ว่าต้องเป็นสาธุสาธุสาธุ3 ครั้งอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอเขาพูดจบนะคะดวง ผีนะคะที่เป็นตัวคนๆเหมือนเราเนี่ย ก็กลายเป็นแก้วแล้วก็ลอยขึ้นบนฟ้าค่ะลอยขึ้นแบบ หลายสีมากเลยนะคะลอยขึ้นฟิวฟิวฟิวเลยเราก็บอก เราก็ไม่เคยเห็นแต่พระท่านบอกนะว่ามันจะเป็นดวงจิตนะคะมันจะกลายเป็นเหมือนลูกไฟเป็นแก้วอะค่ะแล้วก็ลอยขึ้นลอยขึ้นอย่างนี้เราก็ เพิ่งรู้ว่าเอ้าดวงจิตมันหลายเป็น มันลอยขึ้นบนฟ้าได้อย่างนี้มันต้องมีหลายหลายสีเหมือนกันเนาะเรานึกว่าจะเป็นสีขาวแล้วก็ ลอยขึ้นอย่างนั้นนึกว่าจะเป็นแค่สีขาว แล้วทีนี้ ก็ตื่นคือตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยก็ยังมางงว่าเอ้ยทำไมฉันต้องถามเขาว่าเขาจะไปเกิดไหม คือตอนนั้นยังไม่เริ่มสวดเราจะไม่รู้นะคะว่า เวลาเรานอนเราไม่รู้เนาะว่าเราจิตเราเนี่ยไปไหนทำอะไรบ้างนอกจากว่าตื่นขึ้นมาแล้วเหตุการณ์อันนั้นมันสำคัญเราถึงจะจำได้ว่า เราฝันอะไรบ้างอะไรเงี้ย และทีนี้ ตอนนั้นยังไม่เริ่มสวดก็งงว่าทำไมฉันต้องไปถามเขาว่าเขาอยากไปเกิดไหมทำไมแล้วทีนี้มันก็จะมีฝันหลายครั้งที่ ไปเจอวิญญาณเจออะไรเงี้ยค่ะเราก็จะถามเขาว่าไปเกิดไหมจะไปไหมจะส่งให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งเราไปเราฝันเนี่ยบางครั้งผีบางตัวมันก็หัวเราะเรานะคะแบบผีฝรั่งนี่แหละเพราะว่าอยู่เมืองนอกก็เจอแต่ผีฝรั่งนะคะ มันก็จะหัวเราะเราว่า มันคงคิดว่ามึงทำอะไรมึงจะส่งอะไร ยังไงเพราะว่าแต่ว่าผีบางตัวเขาก็น้อมโดยเฉพาะผีเด็กๆที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าผีเด็กๆเนี่ย จะ ตอนมาแรกๆเนี่ยตอนที่เริ่มยังไม่สวดเนี่ยผีมาขอถึงอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เลยนะคะผีเด็กๆแบบประมาณสัก 4-5 ขวบอะไรเงี้ยค่ะ เขามาขอเลยนะคะว่า ขอบุญหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาพูดเป็นภาษาไทยนะคะเวลาจิตเขาคุยกับเราเนี่ยผีฝรั่งเนี่ยจะสื่อจิตกับเรานี่เขาจะสื่อเป็นภาษาไทยเป็นภาษาที่เราเข้าใจนี่แหละ และทีนี้ก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งเดินไป ตอน หลังจากที่ไปส่งวิญญาณหลายๆครั้งก่อนเริ่มสวดนี่ก็เริ่มงงเลยว่าทำไมฉันต้องถามเขาแบบนั้นแล้วทีนี้หลังจากเริ่มสวดแล้วก็จะเป็นคนที่ชอบลอง <laughs> ของของพระอาจารย์อะไรเงี้ยก็คือ จะชอบถามหลวงปู่ดูว่า หนูไม่เชื่อเรื่องนี้ทำให้หนูเห็นหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยเดินมีอยู่วันหนึ่งเดินไปป่าเก็บเห็ดเลยค่ะป่าสนเลยไปคนเดียว เดินเดินเข้าไป ไปเห็นต้นสนต้นไม่ใช่ต้นสนเป็นต้นอะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นพุ่มแบบสวยงามพอดีเลยต้นแบบไม่ใหญ่มากไม่น้อยอะไรเงี้ยเป็นต้นขนาดกลางก็เลยแหงนหน้าขึ้นไปเหมือนมีอะไรทำให้เราแหงนหน้าขึ้นไปแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้นไม้ต้นนี้มีคนผูกคอตายหรือเปล่าวะ แล้วทีนี้ขนเรานะคะจิตเราคิดนะคะขนเราฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับทั้ง เหมือนคนโดนผีหลอกอะค่ะขนหัวนี่ลุกตั้ง แล้วตัวเราเนี่ยก็แบบ ขนลุกเต็มไปหมดเลยแล้วทีนี้ก็เดินอ้อมไปอ้อมมาอยู่แป๊บนึงก็เลยเดินออกมาเพราะรู้สึกว่าเหมือนพลังงานมันแรงอะค่ะ ก็เลยเดินออกมาแล้วทีนี้ เดินจากป่าเห็ดนะคะป่าเห็ดป่าต้นสนมาถึงกระเถียงนาเราเนี่ยสวนเราเนี่ยประมาณสัก น่าจะประมาณสักคิดว่าน่าจะประมาณโลกว่าอะไรเงี้ยเดินมาคนเดียวนะคะแต่ช่วงที่เดินน่ะรู้สึกว่าขนน่ะ มันตั้งตลอดเวลาทั้งที่เราเดินออกจากสถานที่นั้นแล้วมันก็ไม่น่าจะมีแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดว่าเขาต้องเดินมาส่งเราแน่ๆเลย ก็เลย ตั้งจิตบอกเขาว่าก่อนที่จะถึงสวนนะคะก็เลยบอกเขาว่า ขอบคุณนะที่เดินมาส่ง และทีนี้ก็เลยสวดมนต์คาถาจักรพรรดิคาถาสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาไปแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะที่มาส่งกลับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันถึงแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ตั้งจิต บอกว่าถ้าคืนนี้ถ้าฉันไม่ได้อุปทานไปเองว่าที่ฉันขนหัวลุกขนตัวลุกตลอดเวลาที่เดินมาเนี่ย ถ้าคืนนี้ถ้าเธอได้รับบุญได้รับส่วนกุศลที่ฉันสวดให้ เธอมาบอกฉันด้วยนะในความฝันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เคยท้าว่าขอให้ได้ยินเสียงเราได้ก็ได้ยินเสียงจริงๆก็เลยไม่กล้าและกลัวผีเป็นคนที่กลัวผีมากเลยนะคะและทีนี้ ก็เลยตอนคืนมาก็ฝันว่าตัวเองไปใส่บาตรมีประมาณสัก 6-7 บาตรพระนะคะมีประมาณสัก 6-7 เขาเรียกลูกหรือเปล่าคะ 6-7 ลูกแล้วทีนี้ก็คนก็ใส่น้อยน้อยข้าวในบาตรก็มีสัก 5-6 ก้อนมีแต่ข้าวไม่มีกับข้าวอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ไปเดินต่อผู้หญิงคนนั้นยืนต่อแถวผู้หญิงคนนั้นใส่บาตรอยู่ เราผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นหน้าคนที่เรารู้จักนะคะ เราก็อยากคุยกับเขาแต่ว่าเขาไม่คุยกับเราหลังจากใส่บาตรเสร็จเขาก็มายืนอยู่ข้างนอกเราก็เลยมายืนอยู่ข้างๆเขาเขาก็เลยหันหน้ามาหาเราแล้วพูดว่า เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่เป็นคนที่เรารู้จักเป็นคนแถวบ้านเขาบอกว่า thank you very much I need help เขาบอกว่าขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันฉันต้องการความช่วยเหลือ เราก็บอกเอ้าป้าคนนี้เป็นคนบ้านติดเราทำไมแกพูดภาษาอังกฤษวะคนไทยด้วยกัน ก็เลยงงแล้วทีนี้ตื่นเช้ามายังจำความฝันนั้นได้ก็เลยเอาความฝันมาตีว่าอ๋อ เป็นผู้หญิงคนเมื่อเป็นคนเมื่อวานแน่เลยเราไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายเนาะเป็นผีเมื่อวานแน่เลยที่เดินมาส่งเราแล้วเราตั้งจิตบอกว่า ถ้าเธอได้รับส่วนบุญฉันจริงๆเธอมาบอกฉันด้วยนะเพราะฉันอยากรู้ว่า ฉันอุปทานไปเองในการที่ขนลุกขนตั้งเวลาเดินมาคนเดียวเนี่ย ฉันอุปทานไปเองหรือว่า มีจิตมีวิญญาณเดินตามฉันมาจริงๆก็เลยมาว่าอ๋อเขาได้รับจริงๆแสดงว่าเราไม่ได้คิดไปเองเมื่อวานเนี่ย เพราะว่าเวลาเป็นคนที่สวดมนต์แล้วเนี่ยค่ะไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยจะชอบลองศาสตร์หลวงปู่ดูมากเลยก็เหมือนที่หลวงตามาบอกว่าให้ตั้งจิตถามท่านให้ เหมือนหลวงตามาที่เคยหลวงตามาเคยพูดสมัยที่ท่านยังไม่บวชนะคะที่ท่านลองศาสตร์หลวงปู่ดูว่า คิดอย่างโน้นอย่างนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากรู้เนาะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบลองศาสตร์ท่านมากเลยเพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่า เริ่มต้นมาจากการไม่เชื่อและทีนี้ แต่ว่าเริ่มต้นมาจากการไม่เชื่อทีนี้เรามาเริ่มปฏิบัติจริงจัง เริ่มปฏิบัติจริงจังสวดมนต์ กินเดินนั่งนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเห็นผลแล้วทีนี้ก็เลยเชื่อแล้วก็จะ เวลาเชื่อเนี่ยก็จะ ถามท่านตลอดเวลาว่าลูกอยากรู้สิ่งนั้นลูกอยากรู้สิ่งนี้ว่ามันมีจริงไหมคะอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่ ถามท่านตลอดเวลาค่ะว่าอยากรู้แล้วจะจริงไหมแล้วว่า สิ่งหนึ่งที่ได้มาจริงๆเลยคือเกิดปัญญาค่ะเวลาที่เรา เวลาที่เราหาคำตอบอะไรไม่บางอย่างไม่เจอเราคิดไม่เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงในเรื่องต่างๆเลยนะคะเราก็จะถามท่านว่าบูเนี่ยลูกอยากรู้ว่าสิ่งนี้นะมีไหมหรือว่าลูกต้องทำแก้ปัญหาในสิ่งเนี้ย เป็นยังไงต้องทำยังไงคะแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะมนุษย์ปกติแล้วนี่แหละ ลูกต้องทำยังไงเขาจะมีคำตอบในจิตเรานะคะขึ้นมาว่าทำอย่างนี้ไหมล่ะ ทำอย่างนี้นะให้เธอลองอย่างนี้นะ จะไม่ใช่คำพูดเยินๆนะคะเวลาเราได้คำตอบอะไรพวกเนี้ยจะเป็นคำตอบสั้นๆและให้เราไปตีความเอาว่า หรือว่าให้เราไปเห็นเอาว่าเธอต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เนี่ยแหละค่ะประสบการณ์จากการที่เริ่มสวดมา ปีนิดๆนะคะน่าจะเป็นปีนิดๆเนาะ แต่ว่า ก็ขอบอกก่อนนะคะว่าตัวเองเป็นคนมีเซนส์มาก่อนเนาะก็เลยจะรับรู้ในสิ่งนี้ได้เร็วขึ้นหรือว่า แล้วเริ่มมาจากไม่เชื่อแล้วทีนี้มาเริ่มสวดมนต์แบบจริงจังอะค่ะก็เลยเห็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็ ขอให้กำลังใจ ศิษย์หลวงปู่ทุกท่านนะคะว่า ให้ท่านลองปฏิบัติดูว่าให้ท่านลองปฏิบัติจริงจังดูแล้วท่านจะรู้ว่าสิ่งนี้นะมีจริงๆ แล้วก็สัมผัสได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กำลังใจทุกท่านนะคะมา ร่วมกันช่วย โลกวิญญาณด้วยอะไรเงี้ยได้บุญกับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ โอเควันนี้ยาวและขอลาไปก่อนนะคะวันนี้เดี๋ยว เราจะมาเล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังใหม่เนาะแค่คิดแค่ว่าฟังนิทานไปก็ได้นะคะจะได้แบบคลายเครียดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะขอให้ร่วมทำบุญทำทานทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ